สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 1 สิงหาคมนะครับพ.ศ. 2563 ครับ ผมทีมงานร้านมังกรฟ้านะครับ ก็มีโอกาสได้รับเกียรติจากนาเจ๊กนะครับ เป็นกลุ่มโซนของพี่บอยนะครับนี่นะครับ เป็นกลุ่มของพี่บอยนะครับ นาเจ๊กนี่อยู่บ้านทุ่งกระถินนะครับ อยู่หมู่ที่ 2 ตำบลทุ่งนาไทยอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีนะครับปั๊ม submerse ตัวนี้ที่เราลงไปนี่ก็เป็นตัว 2,200 วัตต์ให้น้ำอยู่ที่ 17 คิวส่งสูง 120 เมตรนะครับ ท่อที่เราลงไปเป็นท่อ 2 นิ้วนะครับ เราลงไปทั้งหมด 12 ท่อนนะครับ เจอน้ำอยู่ที่ 14 เมตรนะครับ แผงเป็นแผงโพลีนะครับผม 10 แผงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าตอนนี้แดดเริ่มดีแล้วนะครับ แต่แสงแดดก็ยังไม่ร้อยนะครับนายท่านดูนะครับ ตอนนี้กระแสไฟฟ้าที่กินอยู่นะครับ ผมให้ดูชัดเจนนะครับผม 0.1 นะครับ 0.2 นะครับ นี่กระแสไฟฟ้านะครับ ไม่กินนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่า โซลาร์เซลล์กินกี่แอมป์นะครับ นี่นะครับผม เห็นชัดไหมครับ พยายามจะซูมให้ดูนะครับ กล้องผม เห็นนะครับผมเห็นนะครับ กินอยู่ที่ 10 แอมป์ 9 แอมป์นะครับ นี่นะครับ ระบบ ผสมไฟอัตโนมัตินะครับ เป็นไฮบริดนะครับ อันนี้เป็นไฟฟ้านะครับ อันนี้เป็นโซลาร์เซลล์นะครับ กับตัวนี้นะครับผม นี่ เดี๋ยวผมจะเดินไปดูที่หม้อไฟนะครับ มันอยู่ไกลซะหน่อย เดี๋ยวผมต้องเดินทำเวลาหน่อยนะครับ กลัวว่า คลิปวิดีโอนั้นจะไม่พอนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตวิ่งหน่อยนะครับ หม้ออยู่สูงนะครับ ผมขึ้นไปถ่ายไม่ได้ครับ ขออภัยครับ ไปเอาบันไดมานะครับ หม้อไม่หมุนนะครับ หม้อนิ่งไปเลยนะครับ ต้องขอโทษท่านผู้ชมนะครับ ผมขึ้นไปถ่ายไม่ได้นะครับ ความสูงไม่พอครับ แต่เดี๋ยวเราไปดู เรื่องการกินกระแสแอมนะครับผม ยืนยันนะครับ อีกรอบนะครับ นี่นะครับ กับแดดดีๆนะครับ ท่านดูน้ำนะครับ น้ำจะไม่ตกนะครับ เพราะว่า กรณีข้อดีของไฮบริดนะครับ สมมุติว่า 100% เนี่ย ถ้าแดดหายไปสัก10 ถ้าแดดหายไปสัก 10% ไฟฟ้าจะเข้ามาแทนนะครับ ครับ เราดูกันนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 8 แอมป์นะครับ โซล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูไฟฟ้านะครับผม ไฟฟ้า 1 แอมป์กว่าๆนะครับ เริ่มกินมานิดๆนะครับผม รอบก็อยู่ประมาณ 2,800 ถ้าเมื่อไหร่ รอบขึ้นมาอยู่ที่ 3,000 ไฟฟ้า00เลยนะครับ ทันทีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปถามความรู้สึกกันนะครับ ว่า เป็นเช่นไรนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปถาม อาเจ๊กกันนะครับ ครับ สวัสดีครับนะเจ๊ก
ครับผม
ครับ เป็นยังไงมั่งหลังจากที่เราไปดูของเขาแล้วเราเอาระบบไฮบริดตัวใหม่มาติดของเราเองเป็นยังไงบ้างครับ
ตัวนี้เยี่ยมมากเลย
ใช้ได้ใช่ไหมครับ
ใช้ได้ครับ น้ำแรงขึ้นแรงเลยล่ะ
แล้ว ถูกใจไหมครับนะเจ๊ก
ถูกใจมากครับ
แล้วรู้สึกยังไงบ้างกับการที่ว่าการทำงานของทีมงานช่างเราครับ รู้สึกยังไงบ้างครับ
ยอดเยี่ยมมาก
การบริการเป็นเช่นไรครับ
บริการ เยี่ยมมากเลยครับ
เยี่ยมมากนะครับ ถูกใจไหมครับ
ใจ
ผมขอบคุณมากนะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นพี่บอยนะครับ สวัสดีครับพี่บอย
สวัสดีครับ
ครับ เป็นแบบไหนบ้างไม่ผิดหวังใช่ไหม
ไม่ผิดหวังครับ
แนวสร้าง
แต่ละบ่อที่เอามาลงเนาะ
เอามา ตัวใหม่ทั้งนั้นเลยครับนะครับ
เป็นจะเป็นไฮบริดสองบ่อแล้วเนาะ
ครับ ครับครับสองบ่อแล้วต้องติดตามดูครับ
ครับ
ของมังกรฟ้า
ครับยังไงฝากไปถึงลูกค้าที่ยังไม่ได้ใช้ด้วยครับ
ครับ ก็ ดูครับดูในคลิปเนี้ยครับ ของคลิปของอเนกครับช่างอเนก มังกรฟ้าครับ
ให้ติดตามไปเนาะ
เขาแรงดีจริงๆครับ
ให้ติดตามไปเนาะ
ติดตามดูครับ
ครับ
มีใหม่ๆตลอด
โอเคนะครับครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอฝากเพจร้านไว้ด้วยนะครับ ติดตามได้ที่ทั้ง YouTube และใน Facebook นะครับมังกรฟ้าโซล่าเซลล์นะครับผมติดตามได้นะครับผมครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอ กราบสวัสดีสำหรับลูกค้าทุกท่าน ขอขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านที่ใช้สินค้าเรามานะครับ แล้วก็กำลังจะใช้สินค้าเรานะครับ ขอขอบคุณจากใจทีมงานทุกๆคนนะครับผมแล้วก็ร้านมังกรฟ้าเราด้วยนะครับ ขอกราบขอบพระคุณมากครับ ขอบคุณครับ